สวัสดีครับวันนี้ผมพามาเบิ่งนะครับเอาเครื่องจับเสียงไฮโลนะครับ
เออรีวิวสิ
นะครับ อันนี้สั้นสองเทียหนึ่งสองสามนะครับ อันนี้สั้น นะครับเบิ้งนะครับ อันนี้ใบคู่มือ นี่ สั้นยาวครับเทียหนึ่ง สี่ห้าหก อันนี้สั้นยาวเลยแค่ สั้นสั้นปุ๊บแบบ สามสี่ห้านะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เครื่องนี่ผมซื้อมาประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับนี่ครับ เป็นลักษณะนี้สินะครับ นี่เปิดนะครับ นี่ก็ปิด
ยิ้ม ยิ้ม
นี่ครับ หมื่นกว่าบาท แต่ว่าเคยไปเรียนครับถึงแน่บ่ถึงแน่นะครับ นะครับที่แกให้เบิ้งนะครับใส่แบตก้อนหนึ่งใส่ถ่านก้อนหนึ่งนะครับนะครับ ประมาณนี้ครับข้างในมันครับ นะครับ ถ้าเรียนผู้ซุ้ม หน้าหลายนี่บ่ค่อยถึกบันไดครับ มาเทละมาเทละตัวครับ ถ้าอันเป่าซีซองเอียวนี่ บางเที่ยก็ได้บางเที่ยก็บ่ได้นะครับ นี่ครับเครื่อง เครื่องจับเสียงไฮโลนะครับนี่ครับ
เวลาไปเที่ยงที่ที่ เดี๋ยวเหมือนบ่ายโมง นาที
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยมันก็บ่มีหยังมากมายนะครับ
มึงนาฬิกาปลอมนะ
ฮะ
มึงนาฬิกาปลอม
เอาเรามาเราไปท้าเดี๋ยวเนาะ
นะครับนี่เสียงมาครับเสียงครับ นะครับ ตัวนี้มันติงนะครับนี่ครับระบบเสียงมันสั่น นะครับลองคอดูครับ นะครับ นะครับ แกะเบิ้งครับไม่ก็มีอย่างนะครับ ราคาหมื่นครับเขาก็ได้ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมบอกได้ว่า มารีวิวขายนะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อมานะครับ มาบอกนะครับ แต่ว่าผมเล่นแล้วก็บ่เคยได้จักเทียนะครับเล่นไฮโลนะครับมีแต่เสียครับ นะครับ แนวจับเสียงไฮโลนะครับ มีประมาณนี้นะครับ มูยืมไปนี่ก็สุดยอดครับ เก่งครับ ดีแน่เขาบ่ทุบทิมครับ อันนี้ผมก็เซาเล่นแล้วครับไฮโลเล่นแล้วบ่มีหยัง มีแต่เสียอย่างเดียวครับ เอาครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดไลค์ผมด้วยครับ สวัสดีครับ